ตอนนี้พี่น้องโคตรกำลังว่า ลูกสาวนะครับ
นั่งตัวนี้เดียว
นี่ เจอรถผ่านจะติด อย่าไปตามทางละ มีเสื้อด้วยนะครับ มีเสื้อด้วยนะครับ พี่หยัง ขายเสื้อขายเสื้อเอา เสื้อนะครับ เสื้อ อยู่แล้ว เจ้าหน่อย กดปลา กดปลามาให้เจ้าหน่อยไปกินน้ำเมือง
เดี๋ยวเลขเข้ามาเลขเข้ามาเสื้อมาแล้ว เสื้อมาแล้วจ้า
350ครับ ครับผม ตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ XL 350 ครับ ส่วน XL ขึ้นไปตัวละ 400
มาแล้วค่ะ350ค่ะ
จอไหนอ่ะ แคบ ไม่รู้ ไม่เห็น จะไปโหลดคลิปทางไหนไม่รู้
คอลเลคชันใหม่คอลเลคชันใหม่ค่ะ คอลเลคชันใหม่ค่ะ ซื้อวันนี้ได้ใส่วันนี้ค่ะ ซื้อวันนี้ได้ใส่วันนี้ ไม่ได้ใส่ค่ะเพราะว่าไม่ได้มีงาน
ครับผม 2 XL ขึ้นไปตัว 400 ครับผม มีครบสีเลยนะครับผมม่วงเขียวน้ำเงินแดงครับผม
ใครอยากได้เสื้อมาเสื้อค่ะ เสื้อด้วยจ้า
บรรยากาศครับ พี่น้องกำลังหลายครับ ลำโพงนะครับผม ลำโพงดังเถอะเด้
เอาไว้ก่อน
ลีโอเย็นๆจ้า <laughs>
เซอร์ไพรส์ตอนนี้จะเซอร์ไพรส์โดนเซอร์ไพรส์กับบอลลัด
เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามา
ใช่
นี่เขาจะเซอร์ไพรส์อุ๋งอิง
ค่ะไซส์เด็กมีไหมไม่รู้
เซอร์ไพรส์ไง
อุ๋งอิงไม่ยอมเล่นด้วย
อ่า
<laughs> อุ๋งอิงว่าเล่นน้ำอ่ะ
เพิ่นมาหยุดกันว่าซั่น เดี๋ยวกันหยุดกัน เก็บอย่าง
คนกำลังเยอะนะครับผม
เสื้อค่ะเสื้อค่ะ เริ่มต้น350ค่ะ350มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์กลาง
<laughs>
เลขเข้ามา ก่อนจะขายเสื้อเอาเงินก่อนค่ะ จ้าเชิญด้านหน้าเลยนะคะ เอาเงินกับเย่ก่อน
อ๋อ โอ
หนูให้นางแล้วนางไม่เอา
้
บ่แม่นหรอกค่ะรับแขกอยู่ อันนี้ของพ่อชัยรัตน์ถูกหวย ก็เลย อันนี้ของพี่เตย อันนี้ก็ใช่พี่เตยแล้วก็ของใครไม่รู้จำไม่ได้ขอโทษขออภัยนะคะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะลูก
มันหยอค่ะ มันหยอ แม่ว่าเด็กตีเราไม่เฮา อัน
อันนี้220จ้ะ
ฝากมา
อันนี้170
อันเล็ก170ครับอันใหญ่นี้จะเป็น220
อันนี้พ่อชัยรัตน์
รัตนาพรแบน
ให้เรียบร้อยขอบคุณที่การเซอร์ไพรส์
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ดิฉันก็เซอร์ไพรส์
เห็นไหม
โบโบเอา แจกเลยแจกเลย เซ็นฟรีค่ะจะไม่ให้เซ็นค่ะ เสื้อจ้าเสื้อ เสื้อค่ะเสื้อ แก้วก็มีนะคะ แก้วเสื้อก็มี เสื้อค่ะ350เริ่มต้น350 บาท แก้วนะคะ แก้วก็มีค่ะ แก้วขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ
โอ้ยกระทายไก่
อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ